สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube และ Facebook ทุกท่านครับ วันนี้ผมอำพร พาเจริญมีรถ L5018 มีคีบแล้วก็มีใบดันมานำเสนอหนึ่งคันครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 555,000 บาทนะ 555,000 บาท มีคีบหน้า แล้วก็มีผานดันดินหน้านะครับ ด้านหน้าครับ ด้านหลังเนี่ยเป็นตัวถ่วงนะครับ ราคานี้ยังต่อรองได้ส่งฟรีให้ 300 กิโลแรกมีค่าแนะนำให้ 5,000 บาทครับ ด้านหลังเป็นตัวถ่วงหลังนะครับ นะครับ สภาพสวยๆแบบนี้ก็ไป 555,000 บาทนะ นี้เรามารีวิวหลังร้านนะครับนี่ครับ หลังร้านก็มีรถเยอะครับ รถที่เข้าใหม่ที่ยังไม่ได้ทำก็เยอะนะครับนะ ข้างหน้าดูเป็นด้านหน้าครับ ยาวประมาณ 3 ไร่นะครับนี่ครับในโดมเนี่ยนะ ผมไม่ค่อยได้รีวิวข้างหลังร้านแล้วครับ แต่มันมีหน้าเยอะเลยครับสตาร์ทแล้วขับดูครับสตาร์ทเลย ง่ายครับ ลอง ได้ไวครับ ขึ้นเร็วไวครับนะครับ เป็นของคูโบต้าครับ2 ชิ้นนะครับโอ้โหไวครับ มีดันดินหน้าด้วยนะ 555,000 บาทครับด้านหลังก็ไวครับ ไปเลยสตาร์ทเลย ตัวนี้เป็น L50 ตัวใหม่นะครับ ราคา 555,000 บาทนี่ยังต่อรองได้นะส่งฟรี300 กิโลแรกครับ ค่าแนะนำให้ 5,000 บาทครับ อันนี้รีวิวยาวหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นรถที่นะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันได้ครับเบอร์โทรก็ 0813655997 ครับ 0816055237 ที่นี่เรายังมีรถให้เลือก 250 คันครับ มากกว่า 250 คัน มีทั้งเข้าใหม่เข้าเก่าโอเคพอคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ